มีการอัปเดตสำหรับปี 2025 เป็นต้นไป และความแตกต่างที่สำคัญนะ ก็คือเขามีการโปรโมทการสอบแบบคอมพิวเตอร์มากขึ้น การสอบแบบคอมพิวเตอร์คืออะไร มาดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเมย์เองนะคะ จากสถาบันออนไลน์ FMCP English เมย์คือครูผู้สอนนะคะ คอร์ส ielts at home ซึ่งเป็นคอร์ส ielts ออนไลน์แห่งเดียว ที่การันตีผล 7.0 หรือคืนค่าเรียนให้ 100% การสอบแบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะเรียกว่า CBT นะคะ ย่อมาจาก Computer Based Test หรือ Computer Based Training นะคะ ก็คือการสอบแบบคอมพิวเตอร์นั่นเอง แล้วการอัปเดตในครั้งนี้เขามีการโปรโมตตรงนี้มากขึ้น เพราะว่ามันมีข้อดีหลายอย่างนะคะ ในการที่จะสอบแบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งแตกต่างกับของ paper หรือแบบเก่าก็คือรูปแบบกระดาษ ดังนั้นในคลิปนี้นะคะ เมย์จะมาอธิบายว่า ielts CBT เนี่ยคืออะไร โดยเฉพาะถ้าคุณจะต้องเตรียม ielts ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ย คุณจะต้องรู้ไว้ค่ะ ไม่งั้นคุณจะเสียเปรียบ มาดูกันเลยนะ การสอบของ ielts CBT เนี่ยก็ครอบคลุม 4 ทักษะเหมือนเดิมนะคะ listening reading writing กับ speaking นะคะ speaking เนี่ยก็ยังสอบกับกรรมการเหมือนเดิม แต่ความแตกต่างที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือการใช้ AI นะคะ AI เนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของ part listening เขาจะมีการทดสอบเป็นระดับเลยนะคะว่าพอเขาให้โจทย์เรามาเนี่ยเราฟังเข้าใจตอบได้ไหม ถ้าตอบไม่ได้ก็เอาระดับที่ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ทำทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังไม่ได้ก็ลดลงมาอีกเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผลดีกับคะแนนของเราเลย ดังนั้นเมย์แนะนำให้ฝึกการฟังหลายระดับนะคะ จากง่ายไปยากแล้วจะทำให้ทำข้อสอบนี้ได้คะแนนสูงตามที่ต้องการ มาดูความแตกต่างนะคะ ระหว่าง ielts CBT กับ Paper Base มีอะไรบ้าง มาดู 2 อย่างนี้นะคะ CBT เนี่ยรู้ผลเร็วค่ะ เพราะว่าเป็นแบบคอมพิวเตอร์ ดังนั้นไม่ต้องมีคนมาคอยแกะลายมือของเรา ภายใน 3-5 วันทำการก็ได้ละ ส่วน Paper เนี่ยใช้เวลาประมาณ 13 วันเลย ความบ่อยนะคะในการเปิดสอบในเมื่อเป็นคอมพิวเตอร์ CBT ก็เปิดสอบแทบทุกวันเลยนะคะ หรือว่าหลายวันได้ แต่ paper base เนี่ยก็คือเขาจะต้องจัดหาสถานที่เตรียมโต๊ะ เตรียมเก้าอี้อะไรมันหลายอย่างอะในการเตรียมตัวดังนั้นนานๆทีจะมีที การพิมพ์แบบคอมพิวเตอร์นะคะ ใน part writing เนี่ยส่วนจะใช้ในการพิมพ์ซึ่งหลายคนบอกว่านี่เป็นสไตล์ที่ถนัด เพราะว่าสมัยนี้ในการที่จะมานั่งเขียนอยู่เนี่ยมันยากขึ้น แล้วก็การแกะลายมือเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะ ถ้าเราไม่ได้เขียนบ่อยเนี่ยเราเขียนเละ เพราะเราเขียนเร็ว คนแกะลายมือเขาก็ไม่เข้าใจว่าเราเขียนอะไร นึกว่าเราสะกดผิด ทำให้เราโดนหักคะแนน ดังนั้นเนี่ยการพิมพ์เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่หลายต่อหลายคนจะคุ้นเคยมากกว่า เขาก็เลยเลือกเป็นแบบคอมนะ การฟังผ่านหูฟังส่วนตัวนะคะ โอ้ อันนี้ดีมากนะคะ เพราะว่า CBT เนี่ยจะได้ฟังในหูฟังตัวเอง ในขณะที่ Paper เปิดลำโพงค่ะ เปิดลำโพงบ้าง มีฟังบ้าง แต่มันหลายขั้นตอนมากนะคะ การคอมจะดีที่สุด หน้าจอแบ่งชัดเจนนะคะ นี่เลยนะคะ reading ผู้สอบสามารถเห็นคำถามและ passage เป็นแบบหน้าจอเดียวกันน่ะนะคะ สะดวกทำให้แบบโยงหาคำตอบได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่แบบสไตล์ paper ที่ต้องพลิกไปพลิกมา แล้ว CBT เหมาะกับใครล่ะครูเมย์ CBT เหมาะกับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์บ่อยค่ะ ก็คือทุกคนรุ่นใหม่อะเด็กรุ่นใหม่ที่ใช้พิมพ์ใช้อะไรบ่อยเนี่ยจะเหมาะมากนะคะ คนที่พิมพ์คล่อง คนที่อยากได้ผลสอบเร็วใช้ชีวิตใช้คอมเยอะ แล้วก็ไม่อยากรอคิวนาน เพราะว่า CBT มีสอบบ่อยมาก ๆ เลยนะคะะมาดูปัญหาที่เราเจอในการสอบ IELTS CBT เพราะว่าเป็นการสอบที่ค่อนข้างใหม่ ปกติแล้ว IELTS จะทำเป็นแบบ paper นะคะ ความท้าทายในการทำสวนเนี่ยก็จะมีการตื่นเต้นนะคะ จนพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกทำให้ตกหล่นนะคะ แล้วก็ทำให้เสียคะแนน จัดการเวลาไม่ทันนะ โดยเฉพาะในส่วนของ writing อ่านบนจอแล้วล้านะทำให้โฟกัสได้ไม่เต็มที่ แล้วก็ฝึกน้อยไป เพราะว่าฝึกแบบกระดาษไงนะคะ ใครที่ยังติว IELTS แบบไปซื้อหนังสือมาติวเนี่ยทำแบบ paper เนี่ย เวลามาทำแบบคอมเนี่ยจะมีปัญหานะคะ ดังนั้นนักเรียนของเมย์เนี่ย เมย์จะให้ฝึกในรูปแบบคอมเลย เพราะว่าเมย์เน้นการสอบแบบคอมพิวเตอร์ ดังนั้นโจทย์รูปแบบทุกอย่างเนี่ยเมย์อยากให้คุณคุ้นเคยในส่วนตรงนี้ เวลาไปสอบจริงจะได้ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดในรูปแบบของคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่สนใจ เป็นสิ่งที่อยากที่จะสอบในแนวนี้ เมย์ก็แนะนำให้มาคุยกับเราใน IELTS at Home นะคะ Line ID @ieltsonline ตัวเล็กติดกัน เพื่อที่ทางแอดมินจะได้แนะนำตัวแพ็กเกจแล้วก็แผนการเรียนที่เหมาะสมกับพื้นฐานของคุณตอนนี้ กับคะแนนที่คุณต้องการในอนาคตนะคะ โอเค เรื่องเนี้ย CBT เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นการใช้เทคโนโลยีนะที่เราจะไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลยอะนะมันสะดวกทั้งทางศูนย์สอบ แล้วก็สะดวกทั้งทางนักเรียนด้วย อยากจะให้สร้างความคุ้นเคยตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ไปไหนแน่ๆ มีแต่ paper จะหมดเวลาไป แล้วก็การสอบแบบ CBT จะมาเต็มตัวนะ มีคำถามเพิ่มเติมทักมาได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปค่ะ